วันนี้พี่เตนออกมาเล่นข้างนอก ดูข้างนอก ฮัลโหลพี่เตนเอง วันนี้พี่เตนก็ออกมาเล่นข้างนอก ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานไหม คือแบบ ก็มีคนมาทำธุระเยอะ <laughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันมีคนเยอะ รถก็เยอะด้วย
คนยโสธร
ใช่ อยู่กับแม่ไปดีทีเดียว พี่เตนไม่สามารถเปิดปากได้เพราะว่า คนเยอะเยอะเยอะ คนเยอะ ติดบอกใคร <sighs> บ๊ายบายดีแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าโทรศัพท์มันก็อัดคลิปไม่ค่อยได้ยาวเลยเท่าไหร่